ตอนนี้เราเข้ามาในเมืองแล้วนะครับ นี่ก็ยัง ลื่นอยู่นะครับยังลื่นอยู่ โอ้ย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  ชิบหอยเอื้อโอ้โห เยโดรถใครว่าอย่างเท่เยโด เอาว่าเอาเรื่องว่าโอ้เท่จัดว่า เอาไหนวะเอาละครับเราก็มาเล่นเกมที่กินสเปคหนักๆกันเลยครับอุ้ยคาตายเฉยยังเรียกอะไรมาไม่ได้เลยใครแม่งยิงอะไรมาว่าโอ้โหเดือดเกินเดือดเกิน โอ้สนั่นสนั่นบัฟเพื่อนก่อนบัฟเพื่อนก่อนข้างหลังก็มาแล้วไอ้เชี่ยนี่ นี่เอาซิเอาเว้ยเอาเว้ยสวัสดีครับทุกคนมาพบกับ adpok จากสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ adpok หายหน้าหายตาไป 2-3 วันนะครับ adpok ก็กลับมาแล้วนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นจุกๆเดือนที่9นะครับเดือน9 9.9 นะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับผมถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมนะครับก็ทักเพจ adpok มาได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะผมวันนี้ adpok ก็จะเอาสเปคคอมที่ลูกค้าสั่งประกอบมานำเสนอเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าสเปคเครื่องนี้นะครับราคากำลังดีเลยนะครับประมาณ 20,000 นิดๆนะครับบอกเลยว่าสามารถเล่นเกมได้ปรับภาพความละเอียดตั้งแต่สูงถึง ultra ได้เลยในบางเกมนะครับแล้วก็ยังสามารถเอาไป live stream หรือว่าจะเอาไปใช้งานออฟฟิศทั่วไปตัดต่อก็ยังได้นะผมอนาคตก็อัปเกรดได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้ที่แอดป๊อกจัดมาให้ดูกันแล้วกันนะครับผมเครื่องนี้ลูกค้าเปลี่ยนเคสเป็นแบบพิเศษเลยนะครับก็เลือกเป็นเคสทรงหุ่นยนต์นะผมสวยเท่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนเลยนะผมใครมาเห็นก็ว้าวนะครับอ่ะเรามาดูสเปคคอมเครื่องนี้กันเลยนะครับผมของลูกค้าชื่อคุณซันไทม์นะครับผมก็สเปคนะครับจะเป็น CPU i3 10105F นะครับ4 core 8 thread CPU i3 ที่มี4 core 8 thread ผมได้ทดสอบมาหลายๆเกมแล้วนะครับก็สามารถเล่นเกมได้หลายเกมเลยนะครับ CPU ยังไม่ดิดไปถึง 100% เลยถือว่าเป็น CPU ขั้นต่ำเริ่มต้นเล่นเกมกำลังดีเลยนะครับต่อมาครับเมนบอร์ดเป็น H510M นะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับในอนาคตก็สามารถใส่ CPU Intel Gen 11 ได้อย่างเช่นถ้าอยากจะอัปเกรดเป็น i5 Gen 11 ตัว H510M ก็ใส่ได้เลยนะผมแต่ถ้าใครที่ใช้เป็นเมนบอร์ด S410M เนี่ยจะใส่ Gen 11 ไม่ได้นะครับ Apple ก็เลือกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดให้เลยนะครับต่อมาครับในส่วนของการ์ดจอนะครับก็เป็น GTX 1660 Super นะครับ6 GB Gddr6 นะครับนี่อยู่ด้านหน้าของทุกคนแล้วนะครับตัวนี้สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง3หน้าจอนะครับแล้วก็เล่นเกมได้หลายเกมนะครับปรับกราฟิกตั้งแต่ระดับกลางถึง High Ultra ได้เลยในบางเกมนะครับถือว่าเป็นการ์ดจอสุดคุ้มเลยนะครับในอนาคตถ้าใครอยากเอาเครื่องนี้ไปตัดต่อ ก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถปรับการตั้งค่าในส่วนของโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับโดยใช้ CPU กับตัวการ์ดจอช่วยการ render นะครับก็ให้การ render เนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสร็จไวมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าใครจะเอาการ์ดจอไปยิง stream ก็ได้เช่นกันนะครับงบนี้สามารถ stream ได้นะครับต่อมาในส่วนของ SSD นะครับก็ใช้เป็น SSD M.2 ความจุเริ่มต้น 256 กิกนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมไปเยอะเก็บไฟล์ไปเยอะก็เพียงพออยู่นะครับแต่ถ้าใครเล่น 3 เกม 4 เกม 5 เกมขึ้นไปเนี่ยผมก็แนะนำให้อัปเกรดความจุเป็น 480 หรือว่า 500 กิกขึ้นไปมันจะลงได้หลายเกมกว่านะครับต่อมาครับในส่วนของ supply ก็เป็น 650 วัตต์นะครับเพียงพอต่อการจ่ายไฟในวันนี้แล้วก็ในส่วนของเคสนะครับก็จะเป็นเคสทรงหุ่นยนต์เคสตัวนี้นะครับนอกจากจะทรงสวยงามแล้วนะครับยังสามารถปรับโหมดไฟผ่านรีโมทได้ด้วยนะครับเราสามารถเลือกโหมดไฟได้ตามใจชอบเลยนะครับอนาคตถ้าเรามีงบเราก็สามารถใส่ชุดน้ำได้นะครับแล้วก็มีโหมดกระพริบตามเสียงเพลงด้วยนะครับนี่ตึ๊ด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 สามารถเปิดปิดไฟได้นะครับสามารถปรับโหมดไฟเป็น manual ได้นะนี่ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับใครซื้อคอมกับแอดป๊อกไปนะครับผมก็แถมตัวรถไฟ 5G อีกด้วยนะครับส่วนเครื่องนี้นะครับราคาเสร็จสรรพจะอยู่ที่ 20,800 บาทนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่เอาเคสหุ่นยนต์นะครับเอาเคสธรรมดาราคาก็จะถูกลงมาอีกประมาณ 1,000 นะครับก็จะเหลือประมาณ 19,000 นิดๆเท่านั้นเองนะผมก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมใครมาดูถึงจุดๆนี้แล้วครับผมถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมอยากจัดสเปคคอมแอดป๊อกก็ทักไลน์หรือว่าทักเพจมาเลยก็ได้นะครับผมของใหม่ทุกชิ้นนะครับประกัน 1 ปีถึง 3 ปีนะครับมีบริการหลังการขายทีมงาน IT Support นะครับผมมีรีโมทเครื่องเข้าไปช่วยแก้ปัญหานะครับหรือว่าช่องทางการจ่ายเงินก็จะมีเก็บเงินปลายทางนะครับรับ ดิช็อปรับ Shopee SPayLater รับบัตรเครดิตนะครับรับ True Wallet นะครับส่วนช่องทางไหนก็ทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเอาละครับเครื่องนี้จะเร็วแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยเอาละครับแล้วก็มาทดสอบเกม PUBG กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้อยู่ในระดับ Very Low นะครับ Setting นะนี่ครับตามนี้เลย เริ่มต้นที่ Very Low กันก่อน frame rate ที่ได้ก็ประมาณ100กว่าเฟรมนะครับบางช่วงก็อาจแตะที่200เฟรมบ้างนะครับถ้าตรงไหนที่แบบ รายละเอียดมันไม่เยอะนะครับ เช่นพวกด่านแคบๆอะไรเงี้ยครับ อ่ะเฮ้ยเรามาลองปรับสุดกันดูบ้างว่าจะไหวหรือเปล่าลื่นหรือเปล่านะครับ ปรับสุดนะโอ้ ไหวนะครับ ปรับสุด80เฟรม90เฟรม โอ้ ไม่ธรรมดาครับ ลื่นหัวแตกเลยก็ว่าได้ครับ ปรับสุด PUBG ได้สบายครับผม บอกแล้วว่า ปรับสุดได้หลากหลายเกมเลย เอา scope ออกก่อนผมรู้สึกว่ามันจะมีคนอยู่แถวนี้นะเนี่ย ลูกซองดีกว่าผมรู้สึกว่าผมตายด้วยลูกซองหลายรอบแล้วเวลาแบบ มาตามตัวอาคารเนี่ย การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ครับผม 99% CPU i3 4 Core 8 Thread ทำงานเพียง 40% เท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าเหลือเฟือ แรมเครื่องก็กินไปประมาณ อุ้ย ทำไมอุ้ยเอาแล้ว หนึ่งเปี้ยงแล้ว ไหนอะ อยู่ไหนวะ ชิวๆนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้ตำแหน่งศัตรูเลย มีคนอยู่แถวนี้โอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บสปอนเซอร์สปอนเซอร์ โอ้โห จุกเลย กินยาแก้ปวดลดไข้ก่อนพาราเซตามอล จะมาตุ๋ยเราไหมเนี่ย อักอักอัก ไปครับโอ้โหโล่งขนาดนี้ ตายไม่ตายไม่นี่ พันแผลกันครับ บอกเลยว่าเล่นได้สบายครับผม ปึ๊บ มีใครมาไหมเนี่ย โอเคครับ ยังได้อยู่ยังถึกอยู่ อยู่ไหนวะ หัวจะแตกไหมนี่ เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ใครกระโดดอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงคนกระโดดอ่ะ นะ เอาเว้ยเว้ย เอาไหนวะหน่วยขึ้นที่เร็วโอ้โหมองไม่เห็นอ่ะ มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เหลือ32โอเคครับพับจีลื่นหัวแตก เอาละครับเราก็มาเล่นเกมที่กินสเปคหนักๆกันเลยครับอุ้ยคาตายเฉย อุ้ยอุ้ยอุ้ย Battlefield นะครับ2042กินสเปคมากกว่าเกม Call of Duty Warzone นะครับถ้าเกมนี้เล่นได้ลื่นนะครับ Warzone นี่คือชิวๆอะครับผมบอกเลย แล้วคนในแมปตอนนี้ประมาณ80คนได้นะครับโอ้โหโคตรเยอะแล้วแบบแมปใหญ่นะครับ แมปใหญ่ คนเยอะๆ80คนนะครับ อุ๊ยโอ้โหอันนี้ปรับสุดเลยนะครับปรับสุด เล่นลื่นๆครับผม48 50เฟรมนะอันนี้คือปรับสุดให้ดูนะครับว่ามันได้ประมาณไหนดูดิ คนบวกกันยับยับเลย นะครับ ไหนวะเนี่ยครับปรับสุดมันก็ยังแบบเอ้ยพอเล่นได้นะไม่ถึงแบบว่ากระตุกอะไรขนาดนั้นอ่ะเอาไอ้นี่แม่งมาไงวะเนี่ยนะครับอ่ะแต่ถ้าแบบบวกกันหนักๆแบบเนี้ยนะครับผมแนะนำให้ปรับกลางๆน่าจะดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าใครอยากปรับสุดเล่นลื่นเลยเนี่ยผมก็แนะนำให้อัปเกรดการ์ดจอไปนะครับพวก 2060 3060 นะครับแต่ถ้าแนะนำผมก็แนะนำเป็น 3060 นะครับปรับสุดแล้วเปิด DLSS จะเล่นลื่นมากนะครับ ดูCPU นะครับ4 core 8 thread ทำงานประมาณ 48% นะครับ หรือบางช่วง peak ไปประมาณ 99 95% ได้เลยนะครับก็ถือว่ากินแบบว่าหนักหน่วงมากๆนะครับ นี่แต่ถ้าใครจะเอาเล่นเกมที่แบบ กินสเปคหนักๆจริงจังแบบนี้นะครับผมก็ แนะนำให้อัปเกรดเป็น CPU พวก i5 ขึ้นไปจะดีกว่านะครับเพราะว่าเกมพวกเนี้ย Open World แล้วคนเยอะๆ80 คน 90 คนเนี่ย มันโคตรกิน CPU เลยเห็นไหมครับเกมอื่นนะเช่น FiveM PUBG กินไม่เยอะขนาดนี้นะแต่พอมาเป็น Battlefield นะครับ กินเยอะแบบนี้เลย อุ้ยนั่งไงนั่งไงโอ้โหโอ้โหเพื่อนกู ลอยขึ้นเลย แล้วจะ buff ยังไงวะเนี่ยbuff กลางอากาศ ผมแม่งมาไงวะไอ้เชี่ยโอ้โหลอยสนั่นนะครับอ่ะ มาลองโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเอาละ โอ้โหแม่งมาไงวะ โคตรเดือดอ่ะ ไอ้เพื่อนกูมาแล้ว เดี๋ยวมาลองปรับกลางๆดูนะครับว่าจะได้ประมาณไหน ผมแม่งมึงก็โหดเกินมึงกระโดดลงมาเลยเหรอ แล้วมันอยู่ข้างบนเหรอวะ ไหนไหนไหน โอ้โห เดือดจัด เรียก อะไรมาได้วะเนี่ย ยังเรียกอะไรมาไม่ได้เลยใครแม่งยิงอะไรมาวะโอ้โหเดือดเกินเดือดเกิน โหสนั่นสนั่นบัฟเพื่อนกันบัฟเพื่อนกันข้างหลังก็มาแล้วไอ้เชี่ยนี่ ตายไปสิแม่งมาตุ๋ยได้ไงวะ โอ๊ย อ่ะมาลองปรับกลางๆดูบ้างครับอันนี้คือผมปรับ ultra นะครับมาลองปรับ medium ดูครับ ปึ๊บไปครับ medium นะครับ เพื่อนยังไม่ทันได้ไปไหนเลย 50-60 เฟรมนะครับที่การปรับตั้งค่าแบบ medium เดี๋ยวลองเข้าไปที่เขาบวกกันหนักๆดูครับโอ้โหแม่ง มันเดือดจังวะ นี่เอาซิเอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยโอ้โห โดนระเบิดจากข้างบนนะครับเฮ้ย medium ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่เล่นลื่นเลยอ่ะบอกเลยว่าถ้า Battlefield เล่นได้ เกมอื่นนี่คือสบายครับชิลเลยอ่ะครับผมลอยตัวเลยผมบอกเลย Battlefield โคตรกินสเปคแล้วอันนี้คือแบบ ไหนวะใครวะแวบๆตายไหมน่ะนั้นอันนั้นมันคืออะไรวะ นะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โห ปรับกลางๆครับ70เฟรม60เฟรมใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ นะครับ ไหนไหนไหนยิงใคร ค่อยไปครับปรับเพื่อนอุ้ย นี่ครับ โอเคเลยอะปรับมีเดียม หรือว่าใครอยากลื่นกว่านี้ก็แนะนำปรับโลนะครับเพื่อความลื่นไหล แต่บอกเลยว่าสเปคนี้มันก็เล่นได้นะครับเนี่ยเล่นได้แบบนี้เลยปรับแบบ การตั้งค่าให้มันเหมาะสมอ่ะ ดูครับโอ้โห เอาไปข้างนอกกันดูบ้างครับผมดูดิ ภาพสวยโคตรใส อ่ะลองโลนะครับลองปรับโลให้ดู ไปครับปรับโล80เฟรม เข้าไปข้างในครับ โอ้ยข้างบน ตุ่มมันเป็นอะไรวะน่ะ นี่ครับก็โอเคนะครับ ปรับโล ลื่นขึ้นเยอะเลย นะครับก็ลองปรับให้มันเหมาะสมดูครับผม เอาไปต่อพยาบาล อุ้ยอุ้ย โหสนั่นสนั่นโอ้ยเหี้ยอะไรวะนักหนาวะน่ะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวปาระเบิด ควันก่อนโอ้โหระเบิดเหี้ยอะไรวะ โอ้โหระเบิดห่าอะไรวะน่ะ โอ้โห อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับบอกว่าสเปคนี่โคตรคุ้มเล่นได้แทบทุกเกมนะครับเล่นได้แทบทุกเกมอนาคตถ้าอยากเล่นเกมหนักๆแบบนี้ลื่นๆแบบนี้นะครับแนะนำอัปเกรดเป็น i5 แล้วก็การ์ดจออัปเกรดเป็น 3060 แล้วก็เปลี่ยน SSD นะผมเพราะ SSD ตัวเริ่มต้นเนี่ยมันเป็น256 กิกนะครับถ้ายังไงถ้าอยากอัปเกรดเนี่ยก็ทักมาได้เลยนะ